สวัสดีค่ะน้องพิมพ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องพีทครับ
กลับมาเจอกับช่อง ploypimpeet วันนี้นะคะเรากลับมากับการรีวิวขนมในเซเว่น ep4 นะคะ ที่เป็นขนมของเล่นนะคะ นี่เลยขนมที่เราจะมารีวิว เป็นช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตไอติมนะครับ แต่
ช็อกโกแลตแช่แข็ง
ต้องแช่แข็งนะครับ แต่มันจะแข็งได้มันแข็ง
โอเคเรามาแกะกันดูเลย
เดี๋ยวแกะเอง เดี๋ยวแกะเอง
แกะไม่ได้หรอก มันลึก
มา
กล่องขาดหมดแล้วพิษ <laughs> โอเค
นะครับ เสร็จแล้วครับ
ข้างในคือ เป็นแม่พิมพ์นะคะ อันนี้เป็นแม่พิมพ์ อันนี้เป็นที่คีบเม็ดเม็ด แล้วก็อันนี้เป็นไม้
นี่นะครับ
ที่ไว้ถือช็อกโกแลต อันนี้ก็คือช็อกโกแลต อันนี้คือ white choc อันนี้คือเม็ดเม็ดสีสี เม็ดเม็ดสีสีเขาจะให้มา3สีนะคะ สีส้ม สีชมพู สีเขียว แล้วก็จะมีช็อกโกแลต white choc แล้วก็แม่พิมพ์
เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ
จ้าเราจะแกะอันนี้ก่อนเนาะ เพราะมันเป็นซอง
มันมีซอง
ว้าว
ว้าว มาเดี๋ยวเรา คีบเอง
นี่นะคะ เป็นไม้ไอติมรูปหัวใจ นี่ โอเค เรามาดู นี่
นี่นะคะพี่คีบ
นี่คือแม่พิมพ์ แล้วก็จะมีรูให้ใส่ไม้นะคะ แบบนี้ แล้วเราก็จะใส่ช็อกโกแลตไปก่อน แล้วก็วางอย่างนี้ทับก่อน แล้วก็เอาช็อกโกแลตใส่ลงไป อันนี้ก็เหมือนกัน แบบนี้ เหมือนวางไม้ลงไปอย่างนี้ โอเค เนาะ เราจะมาเริ่มทำกัน เราจะเอากล่องมาดูวิธีทำก่อน
ครับ มีที่วาง
อ๋อ อันนี้เขาจะเป็นรูปให้ค่ะ นี่
เป็นลาย
แบบนี้เป็นลายนะคะ
ว่าเราจะวางตรงไหนสีเขียวสีเขียว
ใช่ นะคะ นี่
นี่นะครับ
เราจะเอากล่องมาดูวิธีทำสักนิดนึงนะคะ เพื่อความแน่ใจของเรานะคะ กล่องอยู่ไหนเอ่ย กล่องอยู่ไหน โอเค วิธีทำอันดับแรกให้เปิดกล่องตรงนี้ด้วย อ๋อ เปิดแบบนี้ เหมือน แบบนี้อีกแล้วเนาะ เหมือนที่เราทำโดนัทด้วยหรือเปล่า อันที่สอง คือเอาอันนี้ warm ไว้ก่อน แต่อันนี้เราไม่ต้อง warm นะคะ เรา warm ไว้แล้วนะคะ อันนี้เป็นเม็ดเม็ด อ๋อ เม็ดเม็ดเขาให้ใส่ในนี้ค่ะ แล้วก็หยิบ เนาะ แต่ว่ากล่องเราขาดไปแล้วนิดนึงเนาะ เขาให้เอาเม็ดใส่ในนี้ แล้วก็คีบ แล้วก็เอามาวางไว้แบบนี้ แล้วก็ เอาไม้ หนีบๆแบบนี้นะคะ
ไม่เดี๋ยว
เอามาให้ท่านผู้ชมดูก่อน
ไม่ นี่นะครับเราก็เดี๋ยวเราให้ดูอยู่
นี่เอามาให้ดูอยู่ นี่ไง
นี่นะครับ
ก็นี่นะคะ เราจะให้เอาที่คีบอันนี้นะคะ มาเอาเม็ดมาใส่ตรงรูตามที่เขาบอก ส่วนอันนี้เขาบอกให้เขย่าด้วย เขย่าอย่างนี้ แล้วก็บิดตรงนี้ เพื่อเปิด แล้วก็บีบลงไป แต่เราต้องใส่เม็ดก่อนนะคะ แค่นั้น แล้วก็เอาช็อกโกแลตปิดแค่นั้นเลย
นี่นะครับเปิดเราต้องเปิด
ก็คือต้องใส่ช็อกโกแลตลงไปชั้นหนึ่งก่อน แล้วค่อยวางไม้ แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตปิดอีกอันนึงนะคะ โอเค เราจะเอาเม็ดใส่ในนี้ก่อน หรือว่าเราจะคีบจากซองเลย เอาไงคะน้องพีท
เทเลยครับ
เทเหรอคะ แต่กล่องเราขาดนะคะน้องพีท ขอเป็นไกลนิดนึงนะคะ เพื่อความเรียบร้อย นี่สีเขียว เทลงไป นี่สีเขียว ลงไปแล้ว อันนี้จะเป็นสีส้ม เทลงไป อันนี้จะกินได้หมดนะคะ น้องพีททำตามรูปเลยเนี่ย ทำตามรูปเลย
นี่นะครับลูกสีส้มน่ารัก นะครับ เดี๋ยวรอสีชมพูเสร็จกันนะครับ สีชมพูลูกหนึ่งนะครับ
นี่นะคะ น้องพีทจะเป็นคนวาง อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้ลูกเป็ดค่ะ อันนี้เป็นลูกเป็ด อันนี้จะเป็นลูกช้าง เราจะใส่ให้ตรงรูนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวนะครับ
สีชมพูอยู่ตรงนี้ค่ะ น้องพิมจะช่วยกดไว้นะคะ ไม่งั้นมันจะไม่อาจจะไม่ลงหลุมตามที่เขาบอกเนาะ น้องพิมจะช่วยทำอันนี้เนาะ พิมจะเอาสี เป็ดสีชมพูนะคะ
เดี๋ยวลองชิมกันนะครับ ว่ามัน
ชิมอีกแล้วนะคะ ลองชิม
จะเป็นรสอะไร อร่อยดีนะครับ
ค่ะ อร่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับท่านผู้ชม นี่นะครับ มีอะไรตกมาสัก
ถ้าเกิดว่าใครไม่ถนัดใช้มือก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ไม่ต้องใช้ไม้คีบก็ได้นะคะ เพราะน้องพิมก็ใช้มือเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่เราวางเม็ดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้ใส่เม็ดเสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นรูปช้างกับรูปเป็ดนะคะ เราก็จะมีไม้อย่างนี้ก่อนใช่ไหมคะ เราจะวอร์มเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้วอร์มเรียบร้อย นวดอีกสักนิดนึง อันนี้ก็ บิดเลย
เรานวดแล้วนะครับ
มันก็จะเป็นรู น้องพีชก็จะใส่ขอบอันไหนคะ เดี๋ยวค่ะ อย่าเพิ่งค่ะ อย่าเพิ่งใส่ ต้องใส่ช็อกโกแลตก่อน ต้องใส่ ตัวครีมก่อนนะคะ ต้องใช้เกลี่ยนิดนึงเนาะ โอเคเอานั้นเพียงพอแล้วล่ะ เราก็จะเอาอันนี้เกลี่ยให้ทั่วก่อน ทั่วแล้ว นี่น้องพิมก็จะวาง นี่ลงไปเลย วางลงไปตรงกลางนะคะ แบบนี้ ใช่ไหมน้องพีท นี่น้องพีทใช้เกลี่ยเอาก็ได้ ไม้น้องพีทอยู่ไหน นี่ เหมือนตัวช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ มันจะเป็นตัวล็อกไม่ให้ตัวเม็ดมันหนีไปไหน ถือก่อนนะคะ โอเคเอามา โอ้อมแล้วนะคะ น้องพีท ถ้าทางจะอร่อยมาก
น่าทางดูอร่อยนะครับ ผมชอบรสขาว
อร่อย
รสขาวมันดูใหญ่หน่อย ผมจะเอาอันใหญ่ เพราะผมหิวเยอะ
โอเค โอเคแล้ว นี่อันนี้ก็เสร็จแล้ว ต่อไปเราจะใช้นี่ กบลงไป กด ตืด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  กดลงไปนิดนึงเนาะ ส่วนอันนี้ของน้องพิมก็จะใส่ช็อกโกแลตเหมือนเดิม เพราะน้องพิมไม่ชอบกินไวท์ช็อกนะคะ แค่นี้พอ เราก็จะ อันนี้ก็จะไปบีบ อันนี้ต้องช่วยนิดนึง
เอาไม่ออก
ต้องช่วยกันรีดอะค่ะ ต้องรีดตรงนี้เพราะว่า ครีมเขาไม่ได้ให้มาเยอะมากเนาะ
เอานิดเดียว
ต้องบิดละ อันนี้บิด ต้องใช้การขอช่วยอย่างเดียวแล้วนะคะ เพราะตอนนี้ไม่มีอะไรช่วยได้ ในการเกลี่ย เราใช้อันนี้แทนก็ได้นะ หักเอา <laughs> หักเป็นสองอันแล้วช่วยกันเกลี่ยนะ
เปรี้ยวนะครับ ดูอร่อยนะครับ ดูเปรี้ยว เปรี้ยวมาก เปรี้ยวนะครับ นี่เลย
นี่ค่ะของน้องพิม อร่อยมาก ช็อกโกแลต ส่วนของน้องพีทบีบกันต่อค่ะ ต้องใช้วิชาการบีบนะคะ
เราเอาช็อกโกแลตของน้องพีทมาช่วยไอ้ยของน้องพิมมาช่วยก็ได้ป่ะลูกมีสองสี
น้องพีทจะเอาช็อกโกแลตเปล่า
เราด้วย
ผสมกันเนาะ
อือฮึ
ขอเกลี่ยก่อนนิดนึงค่ะ อย่าเพิ่งกินนะคะ คือน้องพีทโมโหหิวมากเลยนะคะตอนนี้ พอดีเลยนะเนี่ย นี่ค่ะพอดีแล้ว ไม่ต้องใช้ช็อกโกแลตช่วยแล้ว พอดีแค่เกลี่ยให้มันเรียบๆ แค่นั้นก็โอเคแล้วค่ะ
แต่อยากให้มันช็อกโกแลตด้วย
ช็อกโกแลตด้วยเหรอ โอเค เอาดู ช็อกโกแลตของน้องพิมยังเหลืออีก เยอะเลย เอาตรงไหนบ้าง ขอบขอบเหรอ ขอบขอบเนาะ
ค่ะ ตรงนี้ด้วยตรงนี้เลยค่ะเอาเลย ห้ามตรงขอบขอบอย่างเดียว ตรงกลางก่อน
นี่น้องพิมยังเหลือเยอะเลย เอามานี่ <laughs> น้ำลายเต็มเลย <laughs> เราจะช่วยกันเกลี่ยบางๆที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ
ใช่นะครับ
เพราะว่าชั้นของมันตอนนี้มันเต็มแล้ว อ่ะ ถือก่อน อย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่งอม แล้วอันนี้ก็ต้องใช้วิชาการปิดแหละ จ้ะ โอเค อร่อยค่ะ เกลี่ย หรือใครจะทำให้มันเป็นลายก็ได้นะ ลายแบบเหมือนยาทาเล็บอะค่ะ เหมือนใส่สองสีลงไปแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย <laughs> นี่น้องพิมก็ทำเหมือนกันนะนี่ เราไม่ได้ทำทั่ว เราทำทั่วไม่ได้ เพราะเนื่องจากช็อกโกแลตเขาให้มาน้อยเนาะ โอเค หลังจากนี้นะคะ เราก็จะนำไปแช่เย็น เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่มันแข็งแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะก็ แช่แข็งเสร็จแล้ว นี่เป็นช็อกโกแลตแท่งเรียบร้อยแล้ว เราจะแกะออกมาเลยนะคะ เข็มโอ้แกะง่ายมากนะคะ
นี่นะครับ
นี่ของน้องพิมพ์
นี่ของน้องพีทมีสีด้วยนะครับ
มีลูกปิดอุ้ย นี่
นี่นะครับนี่
เราจะลองชิมกันดูนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ดูคลิปของน้องพิมและน้องพีทจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์
และ
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้
กดแชร์หนึ่ง
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ กดเลยกดเลยตรงนี้ subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ